วันนี้เรามีเมนูมาแนะนำต้อนรับเทศกาลตรุษจีนที่จะมาถึง จางเตินเจฉ่าย นำมะเขือม่วงมาตัดหัวออก จากนั้นแบ่งครึ่ง ใช้ตะเกียบวางข้างมะเขือทั้งสองด้าน หั่นทั้งหมด 8 ช่อง ใช้หมูบด ขิง ต้นหอม เกลือ รสดี น้ำตาล พริกไทย ซีอิ๊วขาว เหล้าจีน และน้ำเปล่า นวดส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นตามด้วยน้ำมันงา คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันอีกที เอาหมูหมักมาใส่ช่องที่ว่างให้เต็ม นำไปนึ่ง 10 นาที ครบเวลาเอาน้ำของหมูเทใส่กระทะ ตามด้วยน้ำเปล่า ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ แป้งข้าวโพด คนส่วนผสมให้เข้ากันและพักไว้ ใช้แครอทและแตงกวา เอามาหั่นให้บาง จากนั้นตกแต่งแล้วราดน้ำซอสที่เตรียมไว้ จางเตินเจฉ่าย พร้อมเสิร์ฟแล้วนะ ติดตามฉันสอนสูตรอาหารพิเศษนะจ๊ะ